บทที่ 67 แผนอุบายอันชาญฉลาด นักสู้ซากอสุภะอันน่าสะพรึงกลัวกอบกับวิชาพิษอันร้ายแรง นับว่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงก็ยอดฝีมือจำนวนร้อยเสียอีกสองสิ่งนี้หากไม่กำจัดทิ้งก็อย่ามุ่งหวังจะฟื้นฟูสหพันธ์ล้างแค้นได้ วงนักเลงก็ต้องตกอยู่ในยุควิบัติประมุขพรรคมังกรทองจูจือซิ่งถึงกับสามารถอาศัยชนชั้นชั่วร้ายสุดสามานเหล่านี้เป็นเครื่องมือเสริมสร้างอำนาจนับเป็นที่ประวันพลั่นใจจริงๆ เอี่ยฮอเสียงห่วมบุญเจียวเอ่ยสืบต่อยุ่ยเต๋าควรทราบไว้ว่า หุยเกียงโชไม่เพียงเป็นจอมพิษอันดับหนึ่ง พลังการฝึกปรือก็น่าแตกตื่นยิ่ง หากเมื่อครู่เจ้าลงมือไม่แน่นักว่าจะกำจัดพวกมันสองอาจารย์กับศิษย์ได้แต่ศักดิ์ศรีแท้จริงพอแพร่งพรายออกไปฝ่ายตรงข้ามจะต้องทุ่มเทกำลัง จัดการศิษย์ของสหพันธ์ที่ชุมนุมอยู่ในละแวกนี้มากมายนักต้องประสบภัยเป็นอันดับแรก อ้อถูกแล้วฮ่วมบุญเจียวกล่าวเสียงทุ้มหนักว่าการฟื้นฟูสหพันธ์คิดล้างแค้นเป็นแผนการที่ต้องประสบผลไม่อาจพ่ายแพ้เด็ดขาดดังนั้นสมควรตระเตรียมการโดยรอบคอบแล้วจึงลงมืออย่าได้คิดทดสอบเสี่ยงอย่างหุนหันวู่วามเจ้าเห็นเป็นอย่างไรซื่อแป๊กล่าวถูกต้องแผนการขั้นต่อไปของเจ้าเป็นอย่างไรนำเก่งวิเตากล่าวว่าผู้หลานคิดชักนำพวกพ้องเดียวกันในละแวกใกล้เคียงเข้าสู่ตัวตึกหลังจากนั้นจะหาหนทางกำจัดนักสู้ซากอสุภะ และวิธีจัดการกับกุ้ยเกียงโชเรื่องทั้งสองประการนี้ต้องกระทำสำเร็จเสียก่อนโอ้เอ๋ยนี่เป็นงานอันลำบากยากเข็ญยิ่ง ถูกต้องแต่ไม่อาจไม่กระทำ พวกเราจะค่อยๆหารือกันในภายหน้านำเก่งวิเต๋ารับคำ หันเหเรื่องกล่าวว่า ซือแป๊ะจะกระจายข่าวไป หรือรุดไปชักนำสหายในสหพันธ์มาเอง ดูท่าต้องรุดไปเองสักครา น่ากลัวต้องใช้เวลา 2-3 วัน จึงวกกลับมากระมัง ถูกต้องเจ้าตอนนี้กลับไปตัวตึกเถอะ อาจบางทีมีเหตุไม่คาดหมายต้องตะเตรียมต้านรับ อย่างนั้นผู้หลานขออำลา ไปเถอะระมัดระวังด้วย นำเก่งวิเต๋ารับคำพิ้วปราดออกนอกศาลเจ้า ยามนี้เลยเวลายามสามแล้วแสงโคมไฟในตัวเมืองหลวง เหลือไม่กี่จุดนำเก่งวิเต่าไม่มีความจำเป็นต้องเข้าเมือง ดังนั้นอ้อมผ่านชานเมืองวิ่งตะบึงไปยังท่านตัวตึกเพียงนักสู้ซากอสุภะก็เป็นด่านอุปสรรคน่าวิตก บัดนี้ เพิ่มกุ้ยเกียงโชจอมพิษแห่งยุคมาอีกยิ่งทำให้นำเก่งวิเต่าใจนักอึ้งเคร่งเครียดประมาณยามห้านำเก่งวิเต่ารุดมาถึงหน้าตึกจึงเร้นกายเข้าไปในดงไม้ด้านข้างก่อน สังเกตดูความเคลื่อนไหวรอบบริเวณเงียบงันวังเวงมีแต่เสียงลมพัดใบไม้ไหวดูสู้ซ่า ทันใดเงาร่างลายสายอ้อมตัวตึกพุ่งปราดมา ผู้นำหน้าคล้ายกับเป็นอิสตรีนำเก่งวิเตาสะท้อนใจวูบลอบเกรงกำลังภายในขึ้น ผู้ที่มามีทั้งสิ้น5 คนผู้นำหน้ากลับเป็นผีเสื้อหยกผัวข้าข้าติดตามด้วยนักสู้มังกรคู่4 คนดูจากสภาพการฝ่ายตรงข้ามย่อมมีจุดมุ่งหมายใด คนทั้งห้ามุ่งตรงมายังดงไม้ นำเก่งวิเต่าถลันหลบทันที อาศัยต้นไม้รกครึ้มบดบังร่างไว้เงาร่างทั้งห้าสาดพุ่งมาหยุดยั้งกลางพื้นที่ว่างในดงไม้ห่างจากที่ซึ่งนำเก่งวิเต่าซ่อนกายอยู่ประมาณ4 วา ผีเสื้อหยกเอ่ยปากกล่าววาจาขึ้นก่อนว่าทำเลของสถานที่สำรวจดูทราบชัดแล้วเพียงรอให้ถึงพรุ่งนี้ก็ลงมือได้ นักสู้มังกรทองผู้หนึ่งกล่าวว่าที่น่าวิตกคือ นักศึกษาอมตะอาจจะขัดขวางพวกเราหากมันปรากฏกายมาย่อมมีนักสู้ซากอสุภะจัดการเองแต่ฟังว่านักสู้ซากอสุภะไม่จู่โจมทำร้ายมัน นั่นเป็นเพราะมันปลดถุงผ้ากลิ่นหอมจากผู้ตายไปข้อนี้นักพรตมัจจุมารจัดการแก้ไขแล้ว นำเก่งวิเตาสถานใจอย่างรุนแรง มิทราบฝ่ายตรงข้ามคืนพรุ่งนี้จะดำเนินวิธีลงมืออย่างไร คำ นักพรตมัจจุมารจัดการแก้ไขแล้วหมายความว่าอะไร เรื่องที่ตนเองพกถุงหอมติดตัว ถูกฝ่ายตรงข้ามล่วงรู้แล้ว แต่ในสองยามวันนี้คนในสหพันธ์จะทยอยกันรุดมานี่กลับเป็นปัญหาน่าวิตกนักสู้อีกผู้หนึ่งกล่าวว่าบริวารเมื่อครู่ได้รับรายงานว่าชายที่จะส่งมาเฝ้าดูเหตุการณ์ในละแวกนี้ล้วนหายสาบสูญไปอย่างลึกลับผีเสื้อหยกร้องโพล่งว่าล้วนหายสาบสูญไปหรือ ถูกแล้วบริวารคาดคะเนว่าอาจเป็นการลงมือของนักศึกษาอมตะ ซากศพเหล่ามิได้พบเห็นกระทั่งร่องรอยเบาะแสก็ไม่ปรากฏ นี่ต้องสืบเสาะให้กระจ่างนำเก่งวิเตาฉุกใจได้คิดนี่ย่อมต้องเป็นการลงมือของจอมขโมยลึกลับผู้อาศัยดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แต่ตอนนี้สมควรกระทำอย่างไร หากคิดเข็นฆ่าคนทั้งห้าในคราเดียวน่ากลัวยากจะกระทำได้ ทั้งนี้เพราะนักสู้มังกรทองคู่ มีฝีมือไม่ใช่ชั่วทั้งตนเองต้องจัดการกับผีเสื้อหยกก่อน ยามนั้นสีนักสู้ย่อมไม่คิดผัวพัน คงแยกย้ายหลบหนีไปคนละทิศละทาง ไม่สามารถไล่ล่าฆ่าให้หมดสิ้นจะอย่างไร ต้องมีคนสองคนนี้รอดได้จากปากคำฝ่ายตรงข้าม นักสู้ซากอสุภะยังซุ่มซ่อนอยู่ในละแวกใกล้เคียง พอก่อกวนจนปั่นป่วนก็มีอาจทราบแผนการร้ายของฝ่ายตรงข้ามแล้วแม้จะฆ่ากลุ่มเฉลยมาสอบถาม น่ากลัวคงไร้ประโยชน์ทั้งฝ่ายตรงข้ามยังจะเปลี่ยนแผนการด้วย พี่เสื้อหยกยกมือโบกพวกกล่าวว่าฟ้าใกล้สางแล้วไปกันเถอะนำเก่งวิเตาคบคิดอย่างว่องไว จะอย่างไรย่อมไม่อาจปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามหลบหนีได้มีแต่ลงมืออย่างสุดความสามารถนางอสูรเช่นผีเสื้อหยกก็เป็นบุคคลที่น่าหวาดหวั่นเมื่อระคังกระโนนแม้แต่สือแป้หัวบนเจียวยังแทบพลาดพลั้งในน้ำมือของนาง หากไม่ฉวยโอกาสกำจัดไปมิทราบคนในสหพันธ์จะถูกประทุษร้ายอีกเท่าใด ดังนั้นขยับกายคิดถลันออกไป ที่ด้านหลังพันแว่วเสียงฝีเท้าดังซาซา ถึงกับใจสะท้านหวั่นไหว หวนนึกถึงนักสู้ซากอสุภะรีบหันขวับพุ่งไปสืบเสาะ สุมเสียงนั้นกลับเงียบหายไปแล้ว เพียงชั่วพริบตาพี่เสื้อหยกและพวกทั้งห้าก็พุ่งปราจากไปแล้วนำเก่งวิเต่าเพ่งตามองรอบข้าง ยังไม่พบเห็นสิ่งใดสร้างความว้าวุ่นลนลานยิ่งสุมเสียงที่ได้ยินแสดงว่าเป็นเสียงเคลื่อนไหวของผู้คน แต่ไฉนไม่มีร่องรอย ทันใดนั้นซุ้มเสียงอันทุ้มหนักดังแว่วมาว่าไปในดงไม้หลังตึกน้ำเก่งวิเต่าพอฟังทราบว่าเป็นซุ้มเสียงของจอมขโมยผู้ใช้ดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ส่วนตัวการที่มันขัดขวางไม่ให้ตนเองปรากฏกายย่อมต้องมีจิตเจตนา ดังนั้นพุ่งกายไปยังด้านหลังตึกชั่วพริบตาเข้ามาในดงไม้ที่หลังตึกก่อนอื่นสายตากวาดไปยังปากทางออกอุโมงค์ชายนั่นเอง เห็นท่าไม่มีสภาพผิดปกติรหัสสัญญาณเตือนภัยที่ตนทิ้งไว้ยังอยู่เช่นเดิม สายตาพอกวาดสำรวจพลันพบว่าข้างก้อนหินใหญ่ วางให้เคลือบ อยู่สี่ใบสร้างความตื่นเต้นสงสัยยื่นมือไปหมายจับซุ้มเสียงของจอมขโมยลึกลับพลันแว่วมาว่าอย่าได้กระทบถูกมันนำเก่งวิเต่าหดมือกลับมาอย่างตื่นตกใจกล่าวถามว่านั่นเป็นสิ่งของใด พิษอันร้ายแรง พิษร้ายแรงเลยนี่เป็นเรื่องราวใดกัน แล้วจะค่อยๆบอกกับเจ้าเมื่อครู่เจ้าเห็นคนทั้งห้าแล้วกระมัง ถูกแล้วเจ้าคาดว่าพวกมันคิดทำอะไร ผู้เยาว์กำลังสงสัยไม่เข้าใจอยู่ทีเดียว ฝ่ายตรงข้ามตาเตรียมแพร่พิษออกรอบตัวตึกนี้ความตื่นตระหนกของน้ำเก่งวิเต่าคลานี้ใหญ่หลวงนักกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าแพร่พิษหรือ ไม่ผิดกระบวนค่ายกลที่เจ้าก่อตั้งขึ้นขัดขวางจนฝ่ายตรงข้ามมีอารุกรานเข้าไป ฝ่ายตรงข้ามจึงแพร่พิษอยู่นอกขบวนค่ายกลไม่ให้พวกเจ้าเข้าออกตัวตึกได้มาตานี้วิเศษเล่นล้ำหรือไม่นี่เป็นเรื่องที่คาดคิดไม่ถึงมาก่อน ดีที่ผู้อาวุโสสามารถล่วงรู้แผนการร้ายนี้ ไม่ฉะนั้นผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดมิน่าเราฝ่ายตรงข้ามระบุว่าคืนพรุ่งนี้จะลงมือการมาของฝ่ายตรงข้ามครานี้ก็เพื่อสำรวจดูทำเลของสถานที่เพื่อสะดวกแก่การแพร่พิษ เมื่อครู่ผู้อาวุโสส่งเสียงดังขึ้นเพื่อขัดขวางไม่ให้ผู้เยาว์ปรากฏกายลงมือกระมังไม่ผิดน้ำเก่งวิเต่าถามพระว่าเพราะเหตุใดหรือ หากไม่ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามดำเนินตามแผนที่วางไว้ คบคิดลวดลายอื่นออกมาอีกยังไม่ใช่ยากจะระวังป้องกันเลย แต่ฝ่ายตรงข้ามพอเริ่มแพร่พิษตัวตึกหลังนี้ก็แปรเปลี่ยนเป็นดินแดนมรณะมิอาจย่างกรายเข้าไปย่อมไม่เป็นเช่นนั้นผู้เยาว์ไม่เข้าใจ สุมเสียงทุ้มหนักของจอมขโมยลึกลับดังมาว่าเจ้าคงเห็นไหเคลือบทั้งสี่ใบแล้วเห็นแล้วเล่าหูใช้ความภาคเพียรพยายามจึงสอหาไหเคลือบแบบเดียวกันได้สี่ใบในไหเคลือบไม่ใช่บรรจุพิษไว้หรือนั่นก็มีพิษผู้เยาว์ยิ่งไม่เข้าใจแล้วเนื่องจากเล่าหูพบเห็นแผนการร้ายของฝ่ายตรงข้ามดังนั้นจึงคิดหาหนทางสลับสับเปลี่ยนตัวยาในไหเคลือบนำเก่งวิเต่ายิ่งแตกตื่นตกใจทวนคำว่าสลับสับเปลี่ยนเหนือมิผิดนี่เป็นวิชาที่เล่าหูถนัดจัดเจนที่สุดฝ่ายตรงข้ามเวลาใช้หากพบว่าถูกสับเปลี่ยนใหญ่ไม่ใช่ รับรองว่ายากจะพบเห็นทั้งนี้เพราะวิธีการของเราเหนือความคาดหมายของผู้คนนั้น ผู้เยาว์หมายความว่าหลังจากฝ่ายตรงข้ามเปิดไหเคลือบแล้วไม่เด็ดขาดประการแรกให้ทั้งสี่ใบเปลือกนอกเป็นเช่นของเดิม และของที่บรรจุอยู่ภายในก็เป็นเช่นกันที่แตกต่างเพียงแต่ตัวยาที่เราใช้สับเปลี่ยนไม่อาจแพร่พิษทำร้ายผู้คนนำเก่งวิเต่ากล่าวอย่างมึนงงสงสัยว่านั่นเป็นของใดกัน ทรายจากริมหาดใช้ตบตาว่าเป็นพิษร้ายอ๋อผู้เยาว์เข้าใจแล้วพิษของฝ่ายตรงข้ามมีลักษณะเช่นกับเม็ดทรายกระมัง ถูกต้องเป็นสายพิษโดยใช้เม็ดทรายแช่ในพิษร้ายแรงเจ้าลองคิดดูยาพิษทั่วไปจะปรุงสักขวดเล็กก็ยากเย็นยิ่งในเลยจะมีมากมายถึงสีไหนี่เป็นเพราะผีเสื้อหยกนั้นอธิบายวิธีแพร่พิษต่อผู้ช่วยเหลือตอนที่ทั้งสี่เปิดฝาไหออกมาให้พวกมันดูถูกเล่าหูสังเกตเห็น จึงฉุกคิดวิธีสับเปลี่ยนขึ้นมาได้อ๋อสุมเสียงทุ้มหนักของจอมขโมยลึกลับเอ่ยสืบต่อฝ่ายตรงข้ามหลังจากแพร่พิษย่อมเข้าใจว่าเป็นหมากตาวิเศษการเฝ้าคุมเชิงย่อมไม่เข้มงวดดังเดิมเยี่ยงนี้สำหรับกับคนในสหพันธ์ของเจ้า เป็นโอกาสที่เคลื่อนไหวได้อย่างประเสริฐดังนั้นเล่าหูจึงจงใจขัดขวางมิให้เจ้าลงมือต่อผีเสื้อหยกและพวกผู้อาวุโสคาดคำนวณได้ละเอียดรอบขอบเป็นที่นับถือเลื่อมใสของผู้เยาว์นัก อย่าได้ยกยอเล่าหูไปเล่าหูที่ยื่นมือมาก็เพราะเจ้าไม่ฉะนั้นย่อมไม่สอดมือยุ่งเกี่ยวนำเก่งวิเต่างงอันผู้กล่าวว่าผู้เยาว์มีที่ใดควรคู่กับความเมตตาของผู้อาวุโสเช่นนี้เล่าหูที่ยื่นมือช่วยเหลือย่อมมีสาเหตุภายภาคหน้าเจ้าจะทราบเองยายไม่ประทานบอกในขณะนี้ไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา นำเก่งยุเต่าเคลือบแคลงสงสัยยิ่ง แต่อีกฝ่ายไม่ยอมบอกตนเองก็อับจนปัญญาความจริงตอนแรกเริ่มที่จอมขโมยผู้ชายดอกเมยเป็นสัญลักษณ์ยื่นมือช่วยเหลือ ตนเองก็รู้สึกเหนือความคาดหมายบัดนี้จากปากคำของอีกฝ่ายแสดงว่าความนี้มีเล่ห์ในแอบแฝงเพียงแต่อีกฝ่ายไม่มีแผนการอุบายหรือเจตนาร้ายเคลือบแฝงอยู่ด้วยความสงสัยใคร่อยากรู้จึงกล่าวว่าผู้เยาว์มีปริศนาข้อหนึ่งอัดอั้นใจมานานมิทราบสมควรถามไทยหรือไม่ลองบอกมา ผู้โซเคยหยิบฉวยยาเม็ดใต้ห้วยตังที่หลงเหลือเพียง3 เม็ดของวัดเสี่ยวลิมยีไปใช่หรือไม่เอ๊ะเจ้าทราบได้อย่างไรผู้เยาว์เคยผ่านวัดเสี่ยวลิมยีพบเห็นศัตรูรุกรานเข้าไปจึงสอดมือช่วยเหลือจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ยาวสำนักเสี่ยวลิมคิดกำนันยาเม็ดใต้หวยตังให้จึงพบว่าตัวยาถูกผู้อาวุโสหยิบฉวยไป ฮ่าฮ่าเจ้าใหญ่ไม่บอกว่าขโมยไปนำเก่งวิเต่ากล่าวอย่างกระดากระเดืองว่าผู้อาวุโสทิ้งอักษรไว้แสดงว่าลงมือกระทำโดยเปิดเผยที่กล่าวว่าหยิบฉวยไปหาผิดพลาดไหม แม้ทิ้งอักษรไว้ก็มิอาจไม่นับเป็นขโมยทั้งนี้เพราะมิได้รับความเห็นชอบจากเจ้าของ ผู้อาวุโสหยิบฉวยยาเม็ดใต้หวยตังไปย่อมมีจุดประสงค์มุ่งหมายอย่างใหญ่หลวงซุ้มเสียงจอมขโมยลึกลับดังมาว่าเจ้ากล่าวถูกต้องเพราะเพื่อช่วยคนมิอาจไม่ทำเช่นนั้นอ๋อมิทราบช่วยผู้ใดกันหรือ สหายร่วมแนวที่ประสบชะตากรรมอันอเนจอนาถเล่าฮูได้ช่วยเหลือมันจากในหลุมฝังศพ ในหลุมฝังศพหรือมีพิษมันถูกผู้คนฝังทั้งเป็น นำเก่งวิเต่าเสียวกายยางแนวเนี่ยร้องโพร่งว่าฟังทั้งเป็นเลย ผู้ใดลงมือยางอำมหิตปานนี้หรือสำนักนางพญาแดง นำเก่งวิเต่าสถานใจอย่างรุนแรงรีบถามว่าอย่างนั้นผู้ถูกฝังทั้งเป็นคือใครกระเรียนในหมู่สงฆ์ตั้งหึงเองโอ้โหนำเก่งวิเต่าอุทานสุดเสียงพุ่งพล่านดานใจจนร่างสั่นระดิกความหลังอันสั่นขวัญสถานวิญญาณมูบเข้าสู่ห้วงสมอง ตนเองถูกคนในสำนักนางพญาแดงหมายมั่นฆ่าตัวเข้าสู่สำนักเพราะปฏิเสธข้อเสนอรับเป็นเคยจึงถูกคุมขังในคุกศิลาบังเอิญผ่านพบกระเรียนในหมู่เมฆตังหึงเองอาศัยอุโมงค์ใต้ดินยาว100 วาที่ท่านใช้เวลา10 ปีขุดเจาะขึ้นนี้รอดชีวิตมาได้ จบบทที่67